สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เซี่ยวภูเขียวนะครับ เลขที่ 2 ครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการป้องกันโควิด และก็อาการของโควิด -19 นะครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดก็คืออาการโควิดนะครับโควิด -19 ส่งต่อผู้คนในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ ผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่จะมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แล้วก็จะหายเองได้นะครับ โดยไม่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ อาการทั่วไปก็จะมีดังนี้นะครับ มีไอแห้ง มีไข้อ่อนเพลียนะครับ และก็อาการที่ไม่พบบ่อยนักก็จะมีปวดเมื่อยเนื้อตัว เจ็บคอ ท้องเสีย ตาแดง ปวดศีรษะ สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรสนะครับ มีผื่นบนผิวหนัง หรือนิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสีนะครับ อาการที่รุนแรงก็จะมีดังนี้นะครับ หายใจลำบากหรือหายใจถี่นะครับ เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอก สูญเสียความสามารถในการพูดและการเคลื่อนไหวนะครับ โปรดเข้ารับการรักษาทันทีนะครับหากมีอาการรุนแรงนะครับ และติดต่อแพทย์ล่วงหน้านะครับไปยังสถานพยาบาลเสมอนะครับ ผู้ที่ไม่มีอาการรุนแรงไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆเลยนะครับควรรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับผู้ที่ติดเชื้อจะแสดงอาการ 5-6 วันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ผู้ป่วยอาจจะมีระยะเวลาการแสดงอาการนานถึง 14 วันครับ วิธีการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดนะครับ รักษาระยะห่างนะครับ ปลอดภัยจากผู้อื่นไม่ว่าผู้นั้นจะไม่ได้ป่วยก็ตาม สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์นะครับ ปิดจมูกปิดปากด้วยข้อพับข้างในข้อศอกนะครับ หรือกระดาษชำระเมื่อไอหรือจามครับ เก็บตัวเมื่ออยู่ในบ้านเมื่อรู้สึกป่วยนะครับ หรือไม่สบาย หากมีไข้ไอและหายใจลำบากนะครับ โปรดไปพบแพทย์โดยติดต่อล่วงหน้านะครับ ซึ่งจะช่วยปกป้องคุณรวมไปถึงการเผยแพร่ระบาดของโควิดและเชื้อไวรัสในการติดต่ออื่นๆนะครับ โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ